สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Dr. Awe สถานีแห่งการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆนะคะ ช่วงนี้เราทำภารกิจร่วมกันอีกภารกิจหนึ่งแล้วค่ะ นั่นก็คือภารกิจหัวหน้าไม่หัวร้อน สำหรับท่านที่ไม่เป็นหัวหน้า ก็สามารถที่จะเข้าร่วมภารกิจนี้ได้นะคะ เป้าหมายก็คือเราจะเป็นคนไม่หัวร้อนนั่นเองค่ะ วันนี้เป็นตอนที่ 8 แล้วนะคะ ช่วงสัปดาห์นี้เราจะเน้นในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วเป็นเรื่องของการรู้จักตนเองนะคะ สัปดาห์นี้เน้นเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ ภารกิจที่ 8 ก็คือเราจะมาฝึกฟังโดยไม่ขัดจังหวะผู้พูดค่ะ ซึ่งตรงนี้บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ ทีนี้วันนี้เราพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยก็อยากจะให้ทุกท่านลองทบทวนความสัมพันธ์ของตัวเอง ที่มีกับคนรอบตัวสิคะว่าเราเป็นคนที่มีปัญหาความสัมพันธ์ไหม และโดยส่วนใหญ่คนที่มีปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมาจาก การสื่อสารของเรา มันจะต้องปรับปรุงอะค่ะนะคะ การสื่อสารที่ดีทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ แล้วก็วันนี้เราจะเน้นในเรื่องของการฝึกฟังนะคะ ฟังโดยไม่ขัดจังหวะผู้พูด ซึ่งอาจารย์จะสรุปงานวิจัยแบบสั้นๆให้ฟังให้เห็นภาพรวมเลยนะคะว่า ข้อดีที่หัวหน้าฟังโดยไม่ขัดจังหวะผู้พูดเนี่ย ข้อดีก็คือมันจะช่วยเสริมความสัมพันธ์ในทีมค่ะ สัมพันธภาพที่ดีมันทำให้คนเรามีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อในทีมของเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แน่นอนค่ะทีมจะมีความสุข จะทำงานได้ดีขึ้นเลยนะคะ เวลาที่หัวหน้าฟังโดยไม่ขัดจังหวะ ตรงนี้มันเป็นการเพิ่มความไว้วางใจกันค่ะ ลูกน้องก็จะ เครียดน้อยลง เป็นการลดความเครียดให้กับลูกน้องนะคะ การสื่อสารในทีมก็จะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น และที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยทั้งหมดนี้นะคะ มันเป็นการส่งเสริมความเป็นผู้นำอย่างยั่งยืนค่ะ เป็นไงคะ น่าสนใจไหมคะ <laughs> นะคะ ทีนี้ตัวเราก็อาจจะต้องกลับมา ดูกันค่ะว่า ทำไม เราถึงต้องฝึกฟัง เพราะบางทีเราก็อาจจะฟัง โดยที่ ฟังให้ผ่านๆไปนะคะ หรือบางทีเนี่ยเราก็อาจจะเป็นคนที่พูดเยอะ โดยที่ไม่ค่อยได้ฟัง นะคะ งั้นถ้าเรายิ่งฟังมาก เรายิ่งรู้จักผู้พูด เยอะมากขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ มันจะเป็นหัวใจสำคัญเลยของการพัฒนาความสัมพันธ์ ก็คือการที่เราเป็นหัวหน้าที่เข้าใจทั้งตัวเอง แล้วก็เข้าใจทั้งผู้อื่นนะคะ การฟังโดยไม่ขัดจังหวะ มันสำคัญกับหัวหน้ายังไง อาจารย์อยากจะบอกอย่างนี้ค่ะ มันเป็นหนึ่งในทักษะของ Empathic Listening ค่ะ หรือว่าการฟังอย่างเข้าอกเข้าใจ มันไม่ใช่แค่ฟังแล้วก็รับรู้นะคะ แต่มันจะต้องใส่ระดับลงไปอีกนิดนึง เพิ่มมิติของความเข้าอกเข้าใจค่ะ หัวหน้าที่ฟังเป็นก็จะสร้างความเชื่อใจ จะช่วยลดการต่อต้าน แล้วก็จะช่วยให้มันมีการเปิดใจกันในทีมเพิ่มมากขึ้นค่ะ บรรยากาศในการสื่อสารมันก็จะดีขึ้น มีคำคำหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะคะ คือส่งเสริมบรรยากาศการสื่อสารที่ปลอดภัยนะ Psychological Safety ค่ะ การสื่อสารที่ปลอดภัยก็คือ เหมือนกับพูดอะไรแล้วตำแหน่งยังอยู่ พูดอะไรแล้วก็รู้สึกว่างานการก็ยังมั่นคง เพราะว่าหน่วยงานบางแห่งองค์กรบางองค์กร ใครพูดผิดหูเนี่ย จะต้องมีปัญหากับหัวหน้า แล้วก็อาจจะกระทบกับตำแหน่งหน้าที่การงานได้ ก็ถือว่าไม่เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับลูกน้องนะคะ นะ แต่ถ้าเราฝึกฟังอย่างไม่ขัดจังหวะนะ แล้วมันก็ช่วยให้แบบว่าการสื่อสารเราดีขึ้น มันเป็นการส่งเสริมบรรยากาศการสื่อสารที่ปลอดภัยค่ะ ทีนี้อยากให้หัวหน้ามาตรวจนิดนึงนะคะ ว่าตัวเราเองเนี่ยมีพฤติกรรมที่เราขัดจังหวะผู้พูดโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยหัวหน้าหลายท่านนะคะ เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะขัดจังหวะใครเลย แต่มันไปโดยไม่รู้ตัวนะคะ อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าหัวหน้าอาจจะมีนิสัยของการที่ชอบรีบสรุปให้ลูกน้องแทน เช่นสมมุติว่าในที่ประชุม ลูกน้องอาจจะกำลังพูดหรืออาจจะกำลังแบบอาจจะช้าไปนิดนึง หรืออาจจะไม่ได้ช้าหรอกแต่มันไม่ทันใจหัวหน้า หัวหน้าก็รีบละ เอาละ เดี๋ยวผมขอสรุปอย่างนี้เลย อันเนี้ยเป็นพฤติกรรมที่ขัดจังหวะ โดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นหัวหน้าก็ต้องตรวจพฤติกรรมนะคะ ว่าเรามีพฤติกรรมแบบนี้ไหม หรือบางทีในที่ประชุมนะคะ หัวหน้าก็อาจจะไปเสนอวิธีแก้ไขโดยทันทีอ่ะ จริงๆอาจจะต้องฟังว่าต้องถามลูกน้องว่าในปัญหาแบบเนี้ย ลูกน้องคิดยังไงเหรอนะคะ คุณแสดงความคิดเห็นซิไหนบอกซิว่าคุณคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะขอความคิดเห็นจากลูกน้อง นะคะแต่บางทีหัวหน้าก็จะแบบโอ๊ย ลูกน้องก็ยังเด็กอะเนาะ เอาเราเองละกันแล้วก็เสนอวิธีแก้โดยทันทีอันนี้ก็ถือว่าเป็นการขัดจังหวะผู้พูดจริงๆถ้าเราได้ฟังมุมมองจากน้องๆซึ่งบางทีเด็กรุ่นใหม่เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าเป็นเด็กที่เก่งมากเป็นน้องๆที่เก่งมากเลยนะคะ เขาจะมีมุมมองที่แตกต่างจากหัวหน้านะคะซึ่งถ้าเราได้ฟังเนี่ย เราได้ประโยชน์นะคะอาจารย์ว่าฟังเถอะค่ะเราจะได้รู้จักลูกน้องของเรามากขึ้นนะคะ หรือหัวหน้าบางคนก็จะมีพฤติกรรมที่ตัดบทแบบไปเรื่องอื่นเลยเหมือนใจร้อนรีบไม่มีเวลาแล้วก็ตัดบทการตัดบทเนี่ยมันก็เหมือนเราไปขัดจังหวะผู้พูดผู้พูดก็ไม่ได้พูด หรือบางทีพูดไปแล้วก็รู้สึกว่าการพูดของเรามันไร้ค่าลูกน้องอาจจะคิดว่า พูดไปหัวหน้าก็ไม่ฟัง อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น ลูกน้องก็ครั้งต่อไปก็ไม่พูดดีกว่า หรือหัวหน้าก็อาจจะแสดง ท่าทีที่รำคาญหรือว่าไม่ใส่ใจสะบัดสะบัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นหัวหน้าตรวจ พฤติกรรมของตัวเองเลยว่าเรามักจะชอบแบบขัดจังหวะหรือชอบตัดบทไหมนะคะหรือชอบแบบด่วนสรุปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหัวหน้าก็ต้องเห็นพฤติกรรมของตัวเองที่ชัดเจนนะคะ ทีนี้ เวลาที่ เราเห็นตัวเองอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยมาดูผลกระทบกันบ้างค่ะ ถ้าหัวหน้า ชอบขัดจังหวะ เวลาที่มีผู้พูดลูกน้องเราพูดนะคะแล้วหัวหน้าขัดจังหวะเนี่ย คนพูดเนี่ยอ่อนไหวนะคะ รู้สึกเลยจะรู้สึกว่า โอเคสิ่งที่เราเสนอข้อเสนอของเรามันไม่สำคัญ หรือว่ามันห่วยหรือเปล่าข้อเสนอของเราเห็นไหมคะลูกน้องก็จะรู้สึกอีกแบบหนึ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ต้องฟังอย่างตั้งใจแล้วก็ไม่ขัดจังหวะนะคะ เวลาที่ลูกน้องถูกขัดจังหวะเนี่ยลูกน้องก็จะไม่อยากพูดอีกอะ แล้วมันก็จะเป็นเหมือนกับเราเหมือนค่อยๆลดระดับความไว้วางใจไปเรื่อยๆนะคะจนท้ายที่สุดเนี่ย หน่วยงานบางแห่งนะคะลูกน้องไม่พูดเลย ไม่พูดอะไรเลยไม่แสดงความคิดเห็นอะไรเลยนะคะจะพูดกันแค่คุยเล่นขำๆกับเพื่อนร่วมทีมแต่กับหัวหน้าจะไม่คุยเลยแล้วพูดแค่ว่าค่ะค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ <laughs> อย่างนี้เราก็ไม่อยากได้มานะจริงๆเราต้องฟังกันนะคะนะเพราะฉะนั้นบางทีเรา ถูกขัดจังหวะ มันก็เป็นการทำลายความสัมพันธ์ในระยะยาวมันลดความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ทำลายความสัมพันธ์กันในระยะยาวเพราะไม่รู้จะพูดไปเพื่ออะไรพูดไปก็ไม่ฟังหรือพูดไปก็ไม่ได้นำพาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้อาจารย์จะให้เทคนิคการ ฝึกฟังโดยที่ไม่ขัดจังหวะนะคะ ไม่ขัดจังหวะผู้พูด ก็คือก่อนอื่นเลยนะคะ ต้อง ต้องตั้งใจก่อน ตั้งใจนะคะว่าก่อนที่จะพูดเนี่ยนะในที่ประชุมนะวันนี้เอาเลย จะตั้งใจฟังนะ ไม่แทรกไม่ขัด อาจารย์แนะนำเลยว่าจดได้จดได้ แล้วก็ต้องฝึกพยักหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เหมือนฟังอย่างตั้งใจอะฟังเนี่ยไม่ใช่แค่จะเอาแค่ข้อมูลนะคะ ต้องจับน้ำเสียงถึงความรู้สึกได้ด้วยนะคะนะแล้วก็นอกจากฝึกตั้งใจแล้วนะว่าเราจะฟังจริงๆไม่แทรกไม่ขัดเนี่ย ตรวจดูภาษากาย ภาษากายของเราก็ต้องมีการแบบพยักหน้าไป มีการประสานตานะคะ สบตากับผู้พูด ลูกน้องเรา แต่ไม่ใช่เป็นสายตาแบบจับผิดนะคะ เป็นสายตาที่เราสนใจในคำพูดที่ลูกน้องกำลังพูดออกมาในข้อเสนอแนะที่ลูกน้องโอ้แบบเป็นความคิดเห็นของลูกน้อง ซึ่งเป็นความคิดเห็นที่ดีมากมีค่านะคะ ลมหายใจเนี่ย หัวหน้าต้องพยายามไม่ถอนหายใจนะ บางคนหายใจแรง แล้วก็ถอนหายใจ มันแสดงถึงความเหมือนหัวหน้าต้องควบคุมเยอะอะ เหมือนหัวหน้าจะแบบว่าจะเหนื่อยจะรำคาญที่เราพูดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นลมหายใจต้องเป็นลมหายใจที่สงบเนี่ย มันจึงมีแบบฝึกหัดที่เราต้องฝึกกันนะ สัปดาห์ที่แล้วคงได้ฝึกหายใจไปแล้วจำได้ไหมคะ ลองไปทวนดูนะคะนะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็อาจจะต้องพอเราฟังเสร็จใช่ไหมคะ เราไม่ขัดจังหวะละภาษากายเราเป็นทางบวกแล้วนะคะ เราอาจจะมีการสะท้อนกลับไปว่า จากที่ฟังดู เหมือนคุณกำลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ หรือว่าชอบข้อเสนอแนะตรงนี้นะแต่ขออนุญาตเสริมความคิดเห็นของพี่นิดหนึ่ง เดี๋ยวพวกเราช่วยกันดูนะ เคยเป็นไหมคะ ที่บางทีเนี่ยหัวหน้าถามความคิดเห็นของลูกน้องทุกคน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 ก็โอ้ยตอบอย่างดีเลย แล้วพอเสร็จแล้วนี่เป็นไงหัวหน้าบอกว่าโอเคโอเคนะ ขอบคุณมากแล้วเอาความคิดของพี่ <laughs> อย่างเงี้ยมันก็ลดความไว้เนื้อเชื่อใจกันในทีมนะ ลูกน้องก็เซ็งแล้วก็ไม่อยากจะพูดแล้วพูดไปก็เสียแรงเปล่าเพราะสุดทางหัวหน้าก็ไม่ได้ฟังความคิดเห็นของเรา อันนี้เขาเรียกว่าอาจารย์เรียกเองนะ ความคิดเห็นคุดน่ะคือเสนอไปแล้วมันคุดเหมือนฟันคุดน่ะ <laughs> ลูกน้องก็ไม่อยากจะเสนอแล้วล่ะนะคะ แล้วก็พอเราสะท้อนกลับความรู้สึกที่เรามีต่อข้อคิดเห็นหรือสิ่งที่ลูกน้องของเราพูดเนี่ยเป็นแบบด้วยภาษากายทางบวกแล้วเนี่ยนะคะ เราก็มันก็ทำไมคะลูกน้องก็จะรู้สึกนะ เราก็ค่อยๆเหมือนถ่ายทอดความรู้สึกความคิดเห็นในทางบวกของเรานะคะ แต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นลบเนี่ย เราก็พยายามที่จะพูดให้พูดแล้วคนไปต่อได้อะไม่ใช่พอไปตำหนิเขาแล้วบางคนเขามันไม่ขับเคลื่อน แต่เราก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง อันนี้เป็นศิลปะนะคะ ทีนี้เวลาที่คนพูดนะคะ ถ้าเขาพูดจบแล้วเนี่ย เราต้องให้แน่ใจว่าเขาพูดจบจริงๆ เราต้องให้แน่ใจว่าลูกน้องเราพูดจบจริงๆ มันมีจังหวะนิ่ง ถูกไหมคะ ตัวเราอาจจะเป็นการนับ 1 ถึง 5 หรือ 1 ถึง 10 ในใจ ก่อนที่จะบอกว่า คือให้แน่ใจว่าจบแล้วอะมีอะไรจะพูดเพิ่มเติมอีกไหมคะ หรือว่ามีอะไรจะพูดเพิ่มเติมอีกไหมครับ อันนี้ให้แน่ใจค่ะนะคะ มันจะได้ไม่เป็นการขัดนะคะ แล้วก็ มีการเอาโพสต์อิทนะ มาเขียนเอาไว้เลยนะว่า วันนี้ ฟังให้หมด จดให้เยอะ แล้วก็ไม่ต้องรีบพูด ไม่ต้องรีบสรุปนะคะ แล้วก็มีภาษากายทางบวก คำเหล่านี้มันเป็นการเตือนตัวเองค่ะนะคะ และฝึกสิ่งเหล่านี้ให้เป็นนิสัย นะ เพราะเราต้องเห็นภาพเลยนะว่าเราก็เป็นคนที่พูดไม่ขัดจังหวะผู้อื่นนะคะ ยิ้มระหว่างที่พูด สบตาระหว่างที่เราฟังผู้พูดนะคะ แล้วก็ไม่ไปตัดบทเขาเร็วให้แน่ใจว่าเราไม่ขัดจังหวะ ทำจนเป็นนิสัยนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาทำอย่างเงี้ยเฉพาะที่ทำงาน อาจารย์ว่าเราเริ่มฝึกที่บ้านก็ได้ เริ่มจากคนใกล้ตัวก็ได้ ฟังเขาพูดให้มากขึ้น นะคะ ฟังแล้วก็ เรียกว่าฟังทั้งสมองและฟังแล้วใช้หัวใจฟังด้วยประมาณเนี้ยนะคะ เราอาจจะ พอประชุมเสร็จเราก็อาจจะถามลูกน้องว่าน้อง วันเนี้ย น้องว่าพี่ ฟังมากขึ้นไหม เห็นไหมคะ หรืออาจจะถามเพื่อนร่วมงานว่าวันนี้เราฟังดีขึ้นไหม ทักษะการฟังเราดีขึ้นไหม เรามีขัดจังหวะเยอะไหมวันนี้ ถามได้ค่ะนะคะ ก็ไปถามกับคนที่เขาเข้าใจว่าเรากำลังจะพัฒนาตัวเองจริงๆนะคะ เพราะบางทีบางคนอาจจะพูดแล้วเอามาล้อเล่นอาจจะกลับไปคิดมากก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ เขียนแบบมีการจดบันทึกด้วยนะคะ บันทึกนี่ทำทุกวัน สมุดนี่ต้องมีนะคะ ทำพวกเนี้ยนะคะ วันนี้เราฟังโดยที่เราไม่ขัดเลยเนี่ยกี่ครั้ง อาจจะให้คะแนนตัวเองวันนี้ต้องโอ้ถ้าวันนี้นะ เราไม่ขัดเลยนะคะ เราก็ให้รางวัลตัวเอง อาจารย์ว่าก็อาจจะแต่งแบบเขาเรียกว่า กำหนดรางวัลไว้นิดนึง ก็อาจจะเป็นของที่เราอยากได้หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ เวลาที่ถ้าเราอาจจะรู้สึกเครียด เหมือนกับอึดอัดเหลือเกินที่เราต้องฟังคนจนจบอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องรู้จักการผ่อนคลายความเครียดนะคะ อาจจะแนะนำเลยว่าฝึกการหายใจไว้ให้เป็นประจำ ย้อนไปฟังคลิปในสัปดาห์ที่แล้วลองดูนะคะ มันมีแบบฝึกหัดของการหายใจ ลองดูค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรา แค่หยุดพูด แล้วเราเปิดใจฟัง ความสัมพันธ์ก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ นะ เพราะฉะนั้นหัวหน้าที่ฟังเป็นก็คือหัวหน้าที่จะได้รับความไว้วางใจอย่างแท้จริงค่ะ เป็นไง เป็นไง อย่างนี้ดีไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูนะคะ อาจารย์ได้ เดี๋ยวอาจารย์ให้แหล่งข้อมูล ในการไปอ่านเพิ่มเติมนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการที่ ฟังโดยไม่ขัดจังหวะผู้พูดนะคะ ซึ่งตรงนี้ มันก็จะช่วยลดความเครียดแล้วก็ช่วยให้สมองของผู้พูดรู้สึกปลอดภัยนะคะแล้วก็จะ พร้อมที่จะเปิดใจเพิ่มมากขึ้นนะอันนี้ดีมากเลยอยากให้ฝึกกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามอาจารย์มาถึงจบคลิปเลยนะคะแล้วก็พบกับอาจารย์ในคลิปต่อไปค่ะ แล้วเราก็จะเป็นคนไม่หัวร้อนไปด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ